สบายดีย่ามเศร้าเดอ้อพี่น้องเอฟซีเบอรสุขุสุขคนทักทายสบายดีฮะมาเาลดแล้วเอาเขามาไว้นี้ทอง้ัมกระมาตะแก่เอาทานน้ำพรนงลี้วก็ซอยซื้อแห่น้ำ เพิ่นเอามาขายมือสวยดเหายใจค่ะเฮ้ยโอ้ดอกบักฝรั่งเราบบักซีดาครับน่าจะเห็นเป็นอ๋อสองสามมือนะครับตัดจริงเพิ่นบักเงาตัดก็เพิ่นกระแตกใบขึ้นมาใหม่แตกนะขึ้นมาใหม่ตัดออกว่า มาเบิ่งนพักยามเสาเสาหนิเกัาพักกระตักจังได้และปีน,นี่เป็นน้ำดินแน่คือปูมีว่าและเป็นดินดักยินเนี้ยแล้วมันบ่อยางงามแล้ถ้าเป็นดินทรายละงามใบแต่ว่ามันอันนี้เลยปูกีเซกับเป็นอยู่หันอันนี้นะโอ้ยหลายโพดมันพักแพ้วฮะไปตูเฮาก็ได้ น้พริกเฮาก็งามอยู่จิกเฮาก็พองหำสิทธิ์นซุปเปอร์มาดกให้อีกเดี๋ยลังสิแตกใบใหม่ขึ้นมาพริกนอพว่าบักแตงหรือปลูกเนี่ยก็ได้เพื่อมันสิขึ้นนะโอ้กิงติ่งกิงติ่งอยู่ฮะักซี่เฮาติงาม หมอกได้เลยพี่น้องไอ้หมอกควันน้ำหมอกหมอกม,มันตกแหง้งพักชีลล่าี่กำลังกำลังจะงามกำลังจะงามคืออันนี้พักกาดเหรอวนันไป ซื้อแบบว่าเกิดมาเนี่ยวานไปว่าสิบพยายามนานในิ่นบบว่นานบ่มีแล้วกระทังพอดีกินสั่นนี่ยพอดีกินกระปุลครบเดี๋ยวนี้กระปุลครบเดินผักกาดห้าแยังๆอย,ยู่ก็เลยประเด็นเอาไปกินมาทัวห้าเริ่มแล้ว นีห้ากระปุงใบใบที่สองไก่ยังไข่เพิ่งรังคาพักอันนี้ห้ากระเห็นอันนี้พักข้าปลอมเด้อจ้ะนี่พักข้าปลอมห้ากระแตกใบขึ้นมาโอ้ยปลูกพักได้ร้ายเถื่อนะเพื่อสิได้ยซัมนี่แต่ว่ากระเทียมมันย่อมหับอยู่ประปูกง่ายนี่กระเทียมเขามันขึ้นมาใหม่ เียมมันอันเด้เดินหาปลูกมันโตงามโตบองงามโอ้โหเดี๋ยวพวกบัวนี่ปลูกเนี่ยแห้งพักบัวเนี่ยเดี๋ยวได้ฉันได้กอาซ้ำนั่นนะพักบัวเพคือปีกลายนี่ปีกลายพี่น้องว่ามันเค็มแห้งไม่เมือนอยู่ข้างกวามันเค็มมันหวานเปื่อยย่ามันได้ฉันได้เอาซ้ำนั่นจ้ะ ปีนี้พอขาดวางกับพักแหละได้หัวมันได้กินใบมันกับพ่อแล้วหัวมันปเป็นยังดอกได้บร้ายกด้พี่หนาจังหาบอลปลูกใหม่บอกมาปลูกได้นี่นี่ปีนี้มันได้ลงพิษเลยเด้มันได้ลงพิษนะมันก็เลยพิษเลยใบกระเทียมนี่พวกบัวกระเทียมพองเขามาปลูก โซล้าเขาไม่ค่อยกินนะหัวมันหนักมาพักวัวนะวนล่าจะพักกะเทีย,ยหัวพักกะเทียมมีกินดูกระมูอันนี้พักทั่วกำลังเริ่มใจเนาะกำลังเริ่มงาม,มได้ชั้มใรกัอ้าวว่าพักก็ได้แล้วมันจะได่ชั้มใรแหละ มันเค็มโพดแต่ว่า okay, ต้นมะต้นมะต้นมะเขือนี่ยงามเลยต้นมะเขือนี่ยมะือนี่งามแต่น้อยมันสิล่ามมานลายดิมะเขือมันแกลีวสิกรุกเอาไปไหว้ทางอื่น กำลังปลงใบขึ้นมาใหม่เคือฮนะพักตัง้งใจให้กระปงใบขึ้นมา อากาศมันก็ค่อยอยากงามทางทรายตักกวเกาโอ้ยเคลื่อมนันอาจจะเม่นไว้ซับถิ่มนำ้ำถ้าเบิ่งมากระโพดเมื่อวานน,น,นน่ฮะกระปุกต้นนั้นนี่มาปลูกใหม่งัวกินงัวกิน ผักสลัดกำลังเริ่มเด้อกำลังเริ่มผักสลัดเบี้ยตัวเฮาซื้อมาปลูกนี่ก็เห็นอยู่นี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 ่กะลังออกนี่ยหนึ่งสองสามสี่ฮักเบี้ยเบี้ยผักสลัดก็ได้เมื่อบ้านก้อนจะเอามือหายถ้าแม่ thuốc phốt ha bạn này. Thì bảo khi được vô. Thuốc phốt. Này. Như có song ngạo điều cận này. Oh, cái này. มันทีผลแทนทีสิงห์มาตัวผีมันปู่มันทีผลนะฮะมาเบิง่งตอนแรมกมาว่าเนี่ยพัดว่าคือว่ามันยังห่างอยู่ว่ามึงดูมันขึ้นนะจำเส้นสีทีเดีลูกออกอีกทั้งทั้งนี่นหะอยากห่างเลยจังน้อยเดีคุยกับโทษแล้วพักเพื่อสิงห้ามแล้วอพอกระโผดไหมค่ะ บักแตงบ่เห็นอ๋อบักแตงแต่ว่ามือน่ะออกแล้วนี่กำลังออกเบี้ยแตงบ่มีวิบเวิว่าสิออกเลยบักโมนะคนมาปลูกด้วยหูบอกห้ามสีดซุปเปอร์มักโดกไปเป็น ควยฮอร์โมนแต่ว่าบดออร์แกนิกเด้บ่มีสารอันตรายสารสกัดจากิงยังเข้ามาบดใส่จัมาเบิงมันเฮาทางนี้บ่ได้ก้นนี่นี่พอได้กินมาก้น กบ้ปใถึงกบมันแก้วหงาเปล่งนาำใสแล้วก็ทวดิ้นมันกำลังสิปุงใบใหม่ขึ้นมามนองติดมันแก้วก็ได้ ta đỉnh bên điện này thì chắc sẽ tăng đây rồi nó chắc sẽ xong đây October thằng pha lai hết bốt bó, và luôn đấy, sẽ bằng ngàm thế nó khi sao vì cái lại ngàm đó, đó thằng bùng <laughs> <laughs> น,น้ำมาใส่อีกนะปูกกำลงังจะเป็นหัวเลยเอาไปทนมาก่อน

เธอใช้มานาเได้มานาเดิไปดีที่นองพุ่นเราะี่ทำมาดาว่าเอยหน่อยเผยอะไรเราะหยกันยิ่งเขาแล้วยังไปชวนน้ำพุนเนาะใส่ก็ไผ่เห็ดทำ้แมแล้ว,ลว,เ,ลวเอาเฟืองใส่เฟืองนี่นหนแหละเฟืองน้ำแต่ก,กาบานพุ้ยใส่น้ำ ทือเราม่ต้อมเลยที่นั่นนั่นนว่บานี่เบิดตบอาเข้ามาทมเอาเองเขาได้ไหมนี่เขมาทำเองนีม มาไปไปเอื่อยม่ลูกเนะไปน้ำไปทางมาสิไปข้างเทียนเลยบอเอ้ยสิไปโรงเทียนไดมาสิไปบอฮึฮึฮึถอยขึ้นแฮงนี่มาดึงขึ้น มีการจู no, like, yeah. ่จ่ที่ให่เอ๋โอเคเฮ้ยขอดูะูกเะกเาเขาแหละกูเ็ยเคยเห็นนะเออบีบบางตีนรถเอบางดูผูบีบบางตีนรถก่อนมันว่าบางดูความจืดความจั่ของหนะแข็งอยู่เนะไปรถนะบายบายเด้อบายบายไปก่อนน่ไปก่อนนก่อนได้ไมไปอเนี่ยโอ้ยชอบกันไหมไ๊ายอื แล้วเอ้อเลิกมากคือเก้าลูกปิดแทนมันดีไปขามาเนยครับข้าไปนะซ่าครับไปแล้วไปโรงเรียนแล้วขอกันใหม่คลิปนะเด้อไปลุงเด้อ ถ้ากินเข่าแล้วก็สสพภาพไว้ค้นพุ่น,นบ้างนี่ใช้กอไผ่ให้มันแล้วมือนจังฉี่อันมือนึกมือแรกนี่ซับล่างปักทั่ว